ทำไมผิวยิ่งแห้งฝ้ายิ่งเพียบ วันนี้พบคำตอบกันค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ คำถามจากลูกค้าเลยช่วงนี้ผิวแห้งมากๆ ฝ้ามันดูเข้มขึ้นมาด้วยและหน้าเหี่ยวด้วย วันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเราต้องรู้กันนะว่าสาเหตุของผิวแห้งคืออะไร ข้อแรกเลยนั่นก็คือผิวเราเนี่ยมีสัญญาณละแสดงว่าขาดความชุ่มชื้น ผิวขาดน้ำนั่นเอง ต้องรีบเติมน้ำให้กับผิวเติมความชุ่มชื้นแล้วนะคะสองค่ะเกิดจากอายุอายุที่มากขึ้นทำให้คอลลาเจนหายผิวเราเลยแห้งค่ะและฝ้าก็เลยชัดด้วยสามช่วงวัยทองสังเกตไหมพอเข้าวัยทองวัยหมดประจำเดือนผิวเราจะแห้งและฝ้าชัดริ้วรอยก็มาเต็ม ข้อที่สี่นะคะเกิดจากแสงแดดแสง ยู วี เพราะสิ่งเหล่านี้กระตุ้นทำให้เกิดเม็ดสีเมลานินฝ้าชัดหมองคล้ำหน้าคล้ำเสร็จปุ๊บหน้าแห้งอีกริ้วรอยก็มาค่ะทีนี้วิธีการดูแลจะต้องทำอย่างไรบ้างข้อแรกนะคะรีบเติมน้ำให้กับผิวด้วยการดื่มน้ำให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตรให้ผิวเราชุ่มชื้นอย่าขาดน้ำนะคะสองค่ะเรื่องของมอยเจอไรเซอร์บำรุงอันนี้สำคัญมากๆผิวเราแห้งอยู่แล้วเราต้องหาตัวที่มีมอยเจอไรเซอร์เติมน้ำให้กับผิวโดยที่ทาทุกวันถ้าเกิดว่าเราเลือกแบบที่เหมาะกับผิวนะคะต้องบอกว่าคนผิวแห้งหลายคนทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้าเกดอยากให้เลือกเป็นเซรั่มเนื้อเซรั่มเนี่ยส่วนผสมเขาจะเข้มข้นมากๆและก็มีเนื้อที่เข้มข้นแต่บางเบาทาปุ๊บเนี่ยวัตถุดิบต่างๆหรือว่าส่วนผสมต่างๆที่ดีๆนะคะมันจะเข้าสู่ผิวให้หมดเลยไม่เหนียวไม่กองอยู่หน้าผิวแบบเนี้ยคุณจะได้รับวิตามินหรือว่าสารต่างๆได้เต็มที่ค่ะข้อที่สามนะคะกันแดดสำคัญมากๆต้องทาทุกวันเพราะแสงแดดคือสาเหตุละเรารู้ว่าคือสาเหตุห้ามขาดเลยต้องทาทุกวันด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะสำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่ผิวแห้งมีปัญหาแบบนี้นะคะแนะนำชุดดูแลฝ้าจาก KETHY สามชิ้นสามขั้นตอนปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอกหยุดใช้หน้าไม่ดำและไม่ทำให้ผิวบางตัวแรกเลยที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีนก็จะได้ในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำช่วยเติมน้ำให้ผิวให้กักเก็บน้ำได้ถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมงรวมถึงเขาจะมีไฮยาลูรอนนะช่วยเติมคอลลาเจนด้วยวิตามิน บี สาม บี ห้า ช่วยเติมน้ำให้กับผิวแล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงออกแดดไม่แสบแดงด้วยนะคะโดยใช้เช้าเย็นร่วมกับการทาครีมกันแดดแนะนำตัวนี้ค่ะ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกไม่เหนียวไม่เหนอะหนะผิวเข้าได้ทุกสีผิวและสุดท้ายขั้นตอนการล้างหน้าสำคัญมากๆล้างหน้าที่ไม่แห้งตึงด้วยสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ไม่มีสารซัลเฟตไม่มีสารเพิ่มฟองกับชุดนี้เซตนี้สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ